สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ อัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะซีซั่น 2021-22 เริ่มที่ข่าวแรกนะครับ Daily Mirror รายงานว่าเรอัลมาดริดพร้อมทุ่มเงิน 350 ล้านยูโร ให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพื่อคว้าตัวเออร์ลิง ฮาแลนด์ศูนย์หน้าดาวรุ่งฟอร์มแรงมาร่วมทีมในฤดูกาลหน้า โดยเรอัลมาดริดต้องการให้ฮาแลนด์เข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของคาริมเบนเซม่าที่สำคัญนะครับโรดบังโกสกำลังวางแผนสร้างกาลาติกอสยุคใหม่ โดยมีเออร์ลิง ฮาแลนด์และคิริยัน เอ็มบัปเป้ดาวเตะชาวฝรั่งเศสของปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นจุดศูนย์กลางของทีมในอนาคต ดีแอตแลนติกรายงานว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่ามีนักเตะ 3 รายที่สามารถเข้ามายกระดับแผงกลางของทีมได้ คือจูดเบลลิงแฮมจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ดีแคนไรท์จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดและอามาดูไฮดาร่าจากแอร์เบไรซิก อย่างไรก็ตามจูดเบลลิงแฮมของเสือเหลือง ถือว่าเป็นเป้าหมายอันดับแรกของเลดเดวิลซึ่งเจ้าตัวเคยเกือบย้ายมาแมนยูเมื่อ 18 เดือนก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกไปค้าแข้งในมุนเดสลีกาแทน เทเลกราฟสื่อดังของเมืองผู้ดีรายงานว่านิวคาสเซิลให้ความสนใจและยื่นข้อเสนอขอยืมตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกไปร่วมทีม แต่ก็โดนนักเตะปฏิเสธไปแล้ว โดยสาเหตุที่ฟันเดอร์เบกไม่ต้องการย้ายไปเล่นให้กับสาลิกาดง เนื่องจากสถานภาพของทีมสาลิกาดง อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องลุ้นอย่างหนัก เพื่อหนีการตกชั้น RMC สื่อในฝรั่งเศสรายงานว่านิวคาสเซิลได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเคเรอร์นาวาสนายทวารของปารีสแซงต์แชร์แมงไปเฝ้าเสา แต่เปแอสเชก็ไม่อยากปล่อยนายทวารรายนี้ออกจากทีม RMC Sport สื่อดังในฝรั่งเศสรายงานว่าโทมัสทูเคิลอาจหันกลับไปพูดคุยกับอดีตต้นสังกัดอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อขอยืมตัวเลแวงคุซาวาแบ็กซ้ายวัย 29 ปี มาใช้งานแก้ขัดด้วยสัญญาจนจบฤดูกาลนี้ ซึ่งคุซาวากลายสภาพเป็นตัวสำรองแบบถาวร นับตั้งแต่มาริซิโอ โปเชตติโนเข้ามารับงานคุมทีม และในซีซั่นนี้ได้ลงเล่นในเกมฟุตบอลถ้วยเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมปล่อยฟิลโจนปราการหลังชาวอังกฤษออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ โดยตั้งค่าตัวไว้ที่ 15 ล้านปอนด์ โดยมีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและวัตฟอร์ดสนใจดึงนักเตะรายนี้ไปร่วมทีม เดลี่เมลรายงานว่าดิเอโก้ คอสตาอดีตดาวยิงตัวเก่งของเชลซีกำลังได้รับการติดต่อจากอาร์เซนอลคู่อริร่วมกรุงลอนดอน และอาจจะมีการเจรจาดึงตัวไปร่วมทัพแบบไร้ค่าตัว ก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงในสิ้นเดือนมกราคมนี้ เบรนท์ฟอร์ดจัดการยื่นข้อเสนอเป็นเวลา 6 เดือน ให้กับคริสเตียน อีริกเซน มิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์ก พร้อมกับออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปี เพื่อดึงตัวกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ ตามการรายงานของ The Atlantic ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับ ถ้าหากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ